มาเบิ่งแหม่พี่น้องมื้อนี้ฝรั่งน้อยมาเที่ยว
Not Fha-Lung.
ไลบรารี ฮะ
You ฝรั่ง
อ่าฝรั่งน้อยเนี่ย
แม่ฝรั่ง
อ่าฝรั่งไหมเนี่ย
แม่ฝรั่ง
ใช่ฝรั่งน้อย
แม่ฝรั่ง
ฝรั่งน้อย
แม่ฝรั่ง
แม่ฝรั่งอะไรแม่ฝรั่งดังแมบเหรอ
แม่กองกล้วย
ฮะ อืมก้านกล้วย แม่
Yeah, แม่ขี้โพ See this ขี้โพ
อ่าขี้โพ ขี้โพใครขี้โพ
แม่
ฝรั่งน้อยขี้โพ
No, I'm not Fha-Lung.
ไม่ฝรั่งแล้วเป็นอะไร
You Fha-Lung. So yeah, you ขี้โพ
แม่ฝรั่งดั้งแมบ <laughs> ลูกเป็นฝรั่งอะไร ฝรั่งดั้งโม
ไม่ ไม่
ทำไมไม่อะ
แม่ฝรั่ง
แม่ฝรั่ง ไม่ใช่ <laughs> แม่เป็นลาว
ไม่
เปียหน้าใช่ไหมฝรั่ง
แม่ฝรั่ง
แม่ฝรั่งว่ะโอ้แม่ โอเคเฟียน่าเป็นคนไทยทั้งนั้น
Yeah.
เนี่ยคนไทยต้องพูดไง
ลูกเป็นคนไทยค่ะ
อ๋อ ลูกเป็นคนไทยเหรอคะ ลูกคนไทย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม
โอเค จุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บอืมเอาล่ะพี่น้องฝรั่งมันสิเครียด
I am not Fha-Lung.